ยายยิ่ง ยิ่งใหญ่และยายยิ่ง มันมา สองรอบ มา พาแม่ใหญ่มาสะเพื่องก็มามุ่งของน้ำให้ ครับ เพราะว่ามันอาศัยคนหลายคน มามุ่งของน้ำให้ครับ มาสะเพื่องให้ ขอเป็นสองชุด เลยเรียบร้อยครับ ครับ ยังเกินไป ยังหลายเกินไป ยังเกินไป
เอาอยู่เสาอยู่แล้วมา มาไปเบิ่งว่า มาวันวัน
ลืมตอบ บ่ได้พอสลึง ตั้งส้มตำตั้งหยังตั้งกระแพงตั้ง อนุโมทนา คุณยายญาติโยม สุขุสุขคนเด้อ ลูกหลาน เดี๋ยว มื้ออื่นเขาสิได้ใส่อยู่ศาลาอยู่ทางใต้ มื้ออื่น จัดแจงอาหารอยู่ทางใต้ กำลังมาก็ไม่ หาจักหน่อยกำลังย่างมา บ่ต้องฟ้าวดอกบ่ต้องฟ้าวผู้แรงก็แรงอีหลีเด้อผู้แรง
เย็นเย็น
เออ ไปเล่าไปเล่าอยู่
มาเอิญเขามาสวยก็ได้มาเอิญ บอกก็ได้นั่งมือก็มาเอิญสวยสามสวยดอกมาเอิญ
หากัน
ไม่ เติมเลย làm cái mơi là
โอ้หลวงพี่เราหรือยังครับ
này cái mơi này cái mơi
ถามมึงเราถามเขาหรือยัง
ไป
ฉันแล้ว ฉันแล้ว ฉันเขามาแล้วบอก
เราไปก็จะไล่ก็จะเขา
ฉันเขามาย่างซะหน่อย
นั้นนะครับผม
บ่ฉันแล้วบ่
ครับผม
นิมนต์ท่านเด้อ
ไปไก่ด้วยแต่ยังไงไปไงไปเพื่อ
เอาละพรเอ้ย รับพรเด้อน้ำ
ไป
ยะถาวาริวหาปุราปริปเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิจิตังมติตังตุมังคิปเมวะสมิจจตุ สัพเพปเรนตุสังฆปาจันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถา สัมพินติโยวิวันชันตุสัพพะโลโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะอภิวาทนาสิริสมิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลังอายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโกยสวัฏโกภลวัฏโกวันนวัฏโกสุขวัฏโกโหตุสัพพทาทุกขโรคภยาเวราโส กาสันตุจุปัทวาอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุจเตชะสาชยสิทธิธนังลาภังโสติภะคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโพคังโพธิจยาสวาสตวาสาจะอายุจติวเศรษฐิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตปฏิสังขโยนิโสปิณฑาปาตังปฏิเสวามิเนวะทวายานัมมทายานัมมันตนายานาวิภูสนายายาวาเทวะอิมาสกายาสติติยายาปนายาวิหิงสุภรติยาพรหมจริยานุขหายาอิติปุรานันจะเวทนังปฏิหังคามินวันจะเวทนังนอุปาเทสามิยาตราจะเมภวิสติอนวัจตาจะภาสุวิหารโรจาติ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
ไปอยู่ครับ ไปได้